กิจกรรมใหม่ฐานลับโมโคนะครับน้องๆมีและน้องหลายคนมากๆเลยนะครับผมคอมเมนต์อยากบอกว่าลุงครับช่วยสอนเล่นกิจกรรมใหม่หน่อยนะครับผมโอเคหน้าตากิจกรรมของฐานลับโมโคก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนะ อ่ะ ไปดูอ่ะสักครู่นะครับ สักครู่โอ้โหเพื่อนๆเชิญมาเต็มเลยโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หน้าตากิจกรรมกันนะครับผม นี่อันนี้ฉันมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้นี่นะครับผมได้มาแล้ว นั่นก็คือเป็นทางด้านของสแตมนะครับเอาไว้แลกของรางวัลหรือว่าลงเล่นกิจกรรมสแตมนี้เอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมไปดูตรงนี้นะครับผมดูข้างล่างนี่นะ ดูข้างล่างนี่นะครับผมปิ้วปิ้วนี่นะเห็นไหมปิ้วปิ้วปิ้วเห็นไหมครับข้างล่างขวามือ กดเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ มาถึงหน้าตรงนี้แล้วก็จะให้เราเริ่มเล่นนะครับผมน้องๆดูไอ้ตัวข้างบนนะ ที่เป็นคล้ายๆสัตว์ประหลาดเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรยานอวกาศหรือเปล่าเหมือนเกมตอนที่ลุงแบบเป็นเด็กอ่ะ สแตมข้างบนตรงนี้สามารถเอามาเล่นตรงนี้ได้แล้วก็จะได้รับทางด้านของ ไอ้ทางด้านของเหรียญตรงนี้แล้วก็เหรียญเอาไปแลกรางวัลนะครับผมมาเริ่มเล่นกันเดี๋ยวลุงจะเริ่มเล่นให้น้องๆดูก่อนกดเลย ปุ่มบังคับจะอยู่ทางซ้ายทางขวานะครับน้องๆนี่มันจะยิงขึ้นไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครแบบ จำกัดศัตรูได้ไวมันก็จะ ได้คะแนนเยอะนี่เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงเนี่ยแชมป์เก่ามาดิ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  เรียบร้อยนะครับผมบูย่านะครับใช้เวลาไป14วินาทีนะครับผมคะแนนที่ได้คือ284นะครับผมรางวัลก็ได้ทางด้านของเหรียญมา28เหรียญนะครับผมเอาอีกรอบ เริ่ม มันก็จะยากขึ้นแล้วเห็นไหมจะมีตัวใหญ่ขึ้นมา ปุ่มบังคับเหมือนเดิมเลยนะครับน้องๆปุ่มบังคับเหมือนเดิมเลยปุ่มบังคับเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่นี่นี่โอ้โหลุงเซียนอยู่แล้วมาเลยมาดิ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  มาดิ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 เรียบร้อยครับโอ้โหใช้เวลาไป11วินาทีโอ้โห คะแนน399นะครับผม พอเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ ตอนนี้เหรียญหมดแล้วนะสแตมป์หมดแล้วเล่นไม่ได้แล้วนะครับต้องไปทำกิจกรรมรายวันไปนะครับผม โดยสแตมป์หรือโทเค็นนะครับจะหาได้ตาม map ต่างๆนะครับมี map ทั่วไปแล้วก็ map จัดอันดับนะครับน้องๆ 4v4 ไม่มีนะครับหรืออาจจะมีหลังจบเกม2อันอะไรประมาณนี้น้องๆก็ลองเล่นดูนะครับ ของเหรียญตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแลกรางวัลกันแลกตรงไหนออกจากหน้านี้ไปก่อน
Okay.
ออกจากตรงนี้ไปก่อนนะครับผม นี่กดคำว่าตรงนี้นะครับผมร้านค้าเนี่ยนะครับผมกดไปตรงร้านค้า น้องๆสังเกตตรงข้างบนนะตรงข้างบนคือจำนวนเหรียญของเรานะครับผม เติมสักครู่นะครับผม ตอนนี้เหรียญเรามีแค่67นะครับผม ก็สามารถแลกพวก นี่เอาไปแจกเพื่อนๆนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรที่ตั้งแจกของอ่ะหน้าล็อบบี้นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ถ้าเราปลดล็อกร้านค้าตรงนี้ถึง 25% เราก็จะสามารถแลกของรางวัลเหล่านี้ได้นะครับมีทางด้านของนี่ โคตรเท่แอร์บอทนะครับโคตรเท่น้องๆดูสิแอร์บอทสวยนะ ก็มีนี่ประมาณนี้เลยแล้วพอ 50% ปลดล็อกมาถึง 50% นะครับผมของรางวัลที่แลกได้นั่นก็คือ นี่ skin รถโอ้โหโคตรเท่ skin รถโมโคครับน้องๆเท่มากแล้วก็มีทางด้าน ของตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะเป็นเข็มขัดโมโคน่าจะเป็น ไม่แน่ใจอันนี้ยังไม่แน่ใจนะยังไม่ confirm นะครับผมพอ 75% ไปดู 75% มีแล้วบ้าง ก็จะมีทางด้านของ ตั๋ว ต่างๆตั๋ว Diamond Royale เปิดสุ่มปืนบัตร EVO ครับแลกได้แบบ เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ 100% โอเคนะครับผมน้องๆกิจกรรมโมโคก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะมีอะไรที่อัปเดตนะครับเดี๋ยวลุงจะมา รีวิวให้น้องได้รับชมนะครับผม โอเคนะครับน้องๆกิจกรรมโมโคก็จะเล่นประมาณนี้นะครับน้องๆนะหากน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามลุงได้นะครับผมกิจกรรมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับมีน้องๆดูสังเกตดูข้างหน้านะ สังเกตนี่สังเกตตรงนี้นะ กิจกรรมมีอะไรบ้างน้องๆดูสังเกตตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรที่มันอัปเดตใหม่กว่านี้ลุงจะมาทำการอัปเดตให้น้องๆได้รับชมกันนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมน้องๆใครยังไม่มีก็จิวันนี้มี ก็จิมาด้วยนะ
Time to slice and dice.
ก็รีบไปสุ่มเอาก็จิด้วยนะครับส่วนลุงมีแล้วนะก็จิลุงก็เลยไม่ได้เอานะครับผม โอเคครับน้องๆลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ